นี้เราจะมาดูพี่ๆการตีแบดนะครับ เอาอันนี้ พ่อตีแล้วแล้วก็ พี่ฟุกตีแล้วครับเอาตีไม่แม่นเลยครับ5-0แล้วนะครับ อือหือ
โอ้พี่โฟกตีเก่งพี่โฟกตีเก่งมากเลย
1-5นะครับ
ใครได้หนึ่งใครได้ห้า
พี่ฟุกได้ดิพี่ฟุกได้หนึ่งแต่ว่าพ่อได้ห้า จากนั้นก็ไปตังตีไปพ่อตีไป พี่ฟุกตีไป โอ้เข้าไปพี่ฟุกตีเข้าไปแล้ว ตุ๊ดตุ่ม ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  ตักตึงตัก ตึง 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 ตัก ตัก ตึงสู้สู้หนึ่งถูหนึ่งถูหัวสุด บดบดบดดดด ดูดาดูจาดูจาดูจา เบื่อเบื่อ พี่ตังเตะไปแล้ว คุณมารถเลย ความผ่าพี่ฟอก พี่ฟอกอีกทีหนึ่ง น้ำน้ำน้ำ พอเตะ พี่ฟอกไม่ได้แล้ว น้ำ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 8-1
8-1แล้ว
หืม
โอ้โห ออกนอกถนนเลย ใครแพ้ ใครแพ้
ไม่ เออ